สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับนี่นะครับผม
ตัวนี้ มันมี
นี่ก็มีโครงการนะครับเกิดขึ้น
ก็ใช้ตามเหล็กที่เรามีนี่แหละ
นะครับ จะทำออฟฟิศใหม่บริเวณนี้นะครับ FC ทุกท่าน
คุยกับช่างตั้มแล้วแหละให้ช่างตั้มเขาว่าง
ตามว่างก่อนจะนะ
แกก็ทำนู่นทำนี่แกก็ไม่ได้พักไง
โครงการ
แล้วตอนนี้ลูกน้องแกก็ไปทำภารกิจส่วนตัวแล้ว
ข้างบนนี่ก็นอนได้ลุง
ก็เนี่ยทำไว้นี่
ทำนอนได้จักรยานแล้วก็เอาไปไว้ที่
ลุงจะทำให้
เหล็กนี่คงไม่กระเทือนพี่มั้ง
บอส พักค่ะ
ไม่เคยครับนิ่งอยู่
เพราะว่าอันนี้ก็หนาสุดแล้วกล่องเนี่ยเหล็กกล่องเนี่ยสาร
ลุงทำรับน้ำหนักไม่ไหวนะ
เนี่ยค่ะ
สารนี่ก็ได้เหล็กสารนี่ก็ได้ผักอีกก็ได้
ข้างบนทำเป็นห้องนอนนะสิครับส่วนด้านล่างนี่ก็ทำเป็น
ข้างบนเป็นห้องนอน
ข้างบนทำเป็นห้องนอนนะครับผม
แล้วก็ข้างล่างเป็นออฟฟิศนะคะเนี่ยค่ะ
ห้องนอนครับ
เนี่ยค่ะ
พี่นาทีจะมานอนนี่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อนาคตต่อไปวะ
เพราะว่าพี่นาทีจะได้มีที่พักเนาะจะได้ไม่ต้องไปกลับเนาะ
ไปสกลนครมันไกลเด้ครับ
ใช่ค่ะ
ไปเข้าเมืองมันไกลครับ
เนาะ อืม
แล้วอยู่นี้มันใกล้ลงไงมันมีอะไรก็มันไวไง
ก็เดี๋ยวคงทำเร็วๆนี่แหละเพราะว่าอย่างน้อยต้องยกโครงขึ้นก่อน
ค่ะ
นี่จะเอาเสาเหลี่ยมหรือว่าเสาอะไรดี
แล้วก็ลุงเลยที่ว่าแข็งแรงอ่ะ
เนี่ยค่ะก็
ว่าผมใช้พลังเยอะพลัง
250
เป็นโครงการเร็วๆนี้นะคะให้กับแอดมิน
พลัง
คือผมใช้พลังเยอะนะ
พลังกินแล้ว
ต้องเสาให้แน่นหนาหน่อย
ให้กับบอส
มันจะมาดังไม่ได้
พลังกินแล้วอิ่มแล้วก็อันรถไถมาทั้งลำเลย
ไม่ได้ น้ำหนักผมรับอยู่นะตีนะรับอยู่ วัดครับวัด
งานนี้ก็ลำบากให้ไทยบ้านนอกอีกแล้ว
ต้องใช้เสาสอง
เพราะว่าไทยบ้านนอกต้องเอารถไปขนเหล็กนะ
ห้องนอนลุงห้องนอนฝั่งหนึ่งตรงนี้เป็นระเบียงที่กาแฟ
แต่งตัวโล
ปูหญ้าด้านบนข้างบนเป็นหญ้า
ใช้เสา2 เมตร
แล้วตรงนี้ก็ใส่
มาดาม
กันกระสุนนะครับ
แม่นบ่ ว่าเอาใจสิ
ออกกระดังครับจริง
อันนี้ก็
ตรงนู้นผมทำเป็นห้องนะครับแต่ตรงนี้ผมทำเป็นระเบียง
อันนี้เขาทำมาให้โดยเฉพาะ
โอ้สุดยอด
ไม่ได้ซื้อเอา FC ส่งทำมาให้โดยเฉพาะ
นี่ครับก็
คนอื่นก็ไม่เหมือน
ลุงเตรียมทำออฟฟิศนะครับใหม่นะครับ FC ทุกท่านนะครับนะก็คือว่าจะเอาเนี่ยไอ้ที่เขาเรียกว่า
เอา2 เมตร 50ได้ไหมอ่ะ
ช่วงบริเวณเนี้ยนะครับ FC นะที่ผมกวาดเคยกวาดตรงเนี้ยบริเวณข้างๆบ้านลุงนี่นะครับนี่นะ
พี่ได้อยู่ไหมลุงได้อยู่นะ
คุยกันเลยพี่น้อง
นะครับก็เป็นบรรยากาศตรงนี้นะครับ FC นะเนี่ยครับคือร้านออกกำลังกายตรงเนี้ยจะเปลี่ยนเป็นที่เขาเรียกว่าออฟฟิศนะในการของบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับนะนี่นะครับ ก็คือจะอยู่บริเวณหน้าบ้านพอดีคือก็ไม่ต้องเข้าไปในตัวบ้านนะครับนะเขาไม่ต้องเข้าไปในตัวบ้านนะครับ
กี่ต้นดี
ครับผม
ถอยได้ลุง
ว่าต้นไหมผมต้นไหม ก็ต้นที่สองอยู่นี่ ต้นที่สามอยู่นี่
นี่ครับก็คือ
ก็มีต้นนี้ตรงสามต้นอ่ะ หกต้น เอาติดมือเลยนะ
บริเวณนี้นะครับนี่นะครับเป็น FC ทุกท่านนะ บริเวณลานออกกำลังกายตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นบริษัทหมดเลยนะครับนะ หนึ่งล็อกหนึ่งล็อกนี้พอดีเลยนะครับ FC ทุกท่าน นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผม นะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ห้องหนึ่งเปิดจากเอ็มมาก็นอนได้ระเบียง
ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ คลิปนี้ก็ขอลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ